นี่ไง นี่ไง โอ้โห ถึงแล้วใต้สะพาน นี่ไง เออ
อันนี้คือที่ที่พวกหนูมากัน บ่อย
เออ เอ๊ะ เดี๋ยวงงว่ะ ข้างหลังนู่นเปล่า
ๆข้างหลังนู้นไปทางไหนอีก
มันจะมี มันจะมีอีกที่หนึ่งป่ะ
ไม่รู้แต่หนูมากันแต่ที่เนี่ย
เหรอ
เออ ออกนู้นใช่ไหม
หืม
ออกทางนู้น
ไม่รู้อ่ะ ไปทางไหน
แกหนูว่ามันมีทางขึ้นตรงนี้
ไหนเราไปตามทางนี้เลยเหรอ ที่รถที่รถเก่งเข้ามาล่ะ
เออ
ใช่ป่ะชัวร์เปล่า มันต้องแต่ต้องมีทางลงแหละ
เออ
หรือว่าจะออกไปทางเดิม ทางเดิมแม่งทางเหี้ยมากเลยนะ
เออ เชื่อไหมว่าตะเก่งกับตะเก่งกับ ตะเก่งกับยายอ้อมอะตะเก่งพายายอ้อมล้มอะ
เออ
มืออะ
<laughs>
จนล้มอะแล้วแล้วทางเละด้วยนะ
เออ โอ้ย <coughs> ไป
ตามไปดิ
อ้าว โอเคครับผมก็เดี๋ยวจะพาไป สะพานอีก อีกที่หนึ่งนะฮะ เพราะว่า คือที่นี่มัน เอ่อ มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ สวิตเซอร์แลนด์ ใช่ป่ะ <laughs> ที่มันจะเป็นแบบเนี้ยไหม เห็นหญ้าเขียวเขาเลี้ยงวัวไง เนี่ย อ๋อ นี่ว่าทางนี้ เนี่ยเขาเลี้ยงวัว อ๋อ ใช่ใช่วันนั้น วันนั้นที่ดูคลิป เขามาเที่ยว เออ เขามาตรงเส้นนี้ แต่มันไปมันคนละที่กับที่ผมไปเลยนะ โอ้โห ทาง มันคนละที่กันเลย โอ้โห แต่ทางแบบ โอ้โห แย่มากเลย เขาบอก ทางนี้แย่มาก ดูดิเพื่อน โอ้ ตายแล้ว
Oh no!
เฮ้ย ฮะ น่าจะทางนู้นแหละน่าจะทางนี้เนี่ย ใช่ เออ <laughs> เนี่ยรถไฟไปแล้ว โอ้เมื่อกี้มาเร็วไป เมื่อกี้มาเร็วมาขึ้นมาเร็วไปรถไฟมาพอดีเสียดาย รถไฟเมื่อกี้ เออ โอ้เสียดายเมื่อกี้ถ้ารอ ถ้าอยู่นานกว่านี้อีกนิดนึงได้ได้ได้ถ่ายรูปเลยอ่ะโอ้โห โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไป ไปนู่นต่อ
ไปดักรอมันเหรอ
ไปดักรอ เฮ้ยสวยว่ะ ถ่ายรูปก่อน เอาหัว เอาเออน่ะจอดหัวไว้โน่น ไปโอเค โอ้โหสวยวิว ต้น อันนี้เยอะเลย ก็ขับไปตาม น่าจะ น่าจะอยู่ฝั่งนี้แหละจริงแหละ ไปเดี๋ยวไปดูกัน
Okay.
โอ้โหขี้วัวเยอะมากเลย
Oh no!
โอ้โหวัด เขาพระ โอ้ยบรรยากาศเฮ้ยไม่เคยมาเส้นนี้เลยถือว่า ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ได้เส้นทางใหม่นะฮะ เส้นทางนี้ถือ ถือว่าโอเคอ่ะอยู่แบบริมเขื่อนเลยอ่ะ ก็จะมี คนมาตกปลาหาปลานะฮะ เยอะแยะไปหมด อยู่ข้างล่างนะ โน่นไงโหอยู่ข้างล่างเต็มหมดเลย มาตกปลาหาเห็ดได้หาหอย ใกล้แล้วพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว
Oh no!
<laughs> พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วเร็วๆ โอ้ <laughs> โอ้ยทางแตก โอ้ยแต่แต่ทางดีๆน่าจะมันเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวดิ <laughs> โหทางร่องมันแตกอ่ะ เดี๋ยวโอ้โหหนีน้องหนีน้องมาไกลเลย <laughs> น่าตรงน้ำนะเป็นเหมือนควันอ่ะเหมือนควันเหมือนโมงอ่ะ น่ะ เพื่อนๆเห็นว่าอยู่นู่นน่ะ อ๋อควันนี่ไงควันจากตรงนี้ไป อ๋อ โอ้ยใครเผาอะไรวะ โอ้ เจ้า เอ้ยโอ้โหควัน โอ้โห เอ้ย ไฟไหม้ป่าหรือวะ โอ้โหน่าจะไฟไหม้ป่าแน่เลยนะข้างในนู่น โอ้โถเอ้ยตกใจมาเลยโอ้น่ากลัวว่ะเมื่อกี้เนี่ย ไม่ใช่อันนี้ว่ะ มันน่าอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ ใช่ป่าวะ
ไม่ใช่อยู่แล้ว
อันนี้อันนี้ก็ไม่ใช่
แกคิดว่าฝั่งนู้นมันจะมีอีกไหม
ขายบีบแต่
แกคิดว่ามันจะเป็นนู่นรถคันนู้นบีบแต่
บีบแต่มา
บีบแต่ไล่แก
อ๋อ นึกว่าข้างหลัง โอเคครับเมื่อกี้ก็จอดปรึกษากัน <laughs> แป๊บหนึ่ง <laughs> ว่าเรามาถูกทางหรือเปล่าก็เลยดูในอันนี้ จี พี เอส แล้วก็ดูตำแหน่งโอเคเรามาถูกแล้วฮะตอนนี้ ที่ที่ว่าผมเคยมานะครั้งที่แล้ว ก็วิ่งเส้นนี้ไปยาวๆประมาณอีกสัก ประมาณอีกห้ากิโลน่าจะได้ห้ากิโล โอเคก็ดันยาวๆไปครับผม โอเคเดี๋ยวเขาไปเจอกันที่นู่นเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็มา ถึงแล้ว ก็มาถึงที่จุดที่ผมเคยมาครั้งที่แล้วนะฮะ โอ้ย วันนี้รู้สึกว่า <laughs> เอาเรื่องเลยวันนี้เอาเรื่องจริง <laughs> ก็ไม่ทันแล้วครับพระอาทิตย์ตกไปแล้ว พระอาทิตย์ลับฟ้าไปแล้วโน่น ไม่ได้แวะซื้อน้ำกินเลยว่ะ
ฮะ
ฮะ
เออ
จะกินอะไรเปล่า
น้ำอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปร้านค้าเมื่อกี้ที่ผ่านมา เดี๋ยวแกไปรอพี่ตรงเนี่ยไปตามทางเลยมันจะมีทางรถไฟอยู่ตรงโน้น
รอตรงทางรถไฟใช่ไหม
เออเดี๋ยวไปรอตรงโน้นเดี๋ยวพี่ไปซื้อน้ำก่อนเอาอะไร
เอาอะไรก็ได้
อะไรล่ะน้ำปลา
ฮะ
เอาน้ำเปล่าเลย
ก็ได้
อะเบียร์เบอร์ไม่เอา
เอาช้างกระป๋องยาวกระป๋องนึง
ฮะ
มีช้างกระป๋องยาวก็กระป๋องยาวมีกระป๋องเล็กก็เอากระป๋องเล็กจะสองกระป๋องก็ได้
อ๋อโอเค
ได้ชื่นใจ
Okay.
โอ เคตอนนี้ ก็ได้มาวิ่ง ตรงสันเขื่อนแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะไปจุดเมื่อกี้บอกให้น้อง ไปรอตรงที่ไอ้ตรงทางรถไฟ ผมก็ไปซื้อน้ำมาเมื่อกี้ ก็ บรรยากาศก็เย็นสบายครับตอนนี้เพราะว่าไม่มีแดดแล้วแต่เสียดายที่ว่า มาไม่ทันพระอาทิตย์ตกอ่ะ จริงๆกะจะไปเดินบนสะพานไง กะจะไปเดินบนสะพานดูพระอาทิตย์ตกกันตอนแรก แต่มาไม่ทันซะแล้ว แต่คนโหย คนเยอะมากเลย โอ้โหวัยลงวัยรุ่นมาเต็มเลยฮะ งั้นนะเขาไปอยู่ข้างใน เขาก็ลงมันจะมีทางลงอยู่ตรงนู้นนะ แล้วก็เขาก็ลงไปนั่งตรงข้างล่างกัน เมื่อกี้ผมนัดน้องมาบอกให้ไปรอตรงทางรถไฟ ผมก็วัยรุ่นก็พามานั่งชิลครับผมอากาศ ดี
Okay.
ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว โอเค จี๊ด
ไหนลงทางไหน
ฮะ
ลงทางไหน
จะลงล่างเหรอ
ไม่ลงก็ได้แล้วแต่ได้หมด
ถ้าลงข้างล่างมันต้องวิ่งลงตรงนู้น แล้วลงไปข้างล่าง มาไม่ทันพระอาทิตย์ตก เสียใจ
ทำไมแก้ตัวหน่อย
เออไปนั่งตรงไหนดีวะ
จะลงไปข้างล่างไหมล่ะ
ไม่เอารถไปจอด ตรงนั้นหรือว่า เนาะหรือว่านั่งข้างบนนี้
หนูว่าได้หมด
ขวางเขาไหม แต่รถไม่เยอะหรอกมั้งนะ วัยรุ่นเขายังนั่งกันเลยเมื่อกี้ โอเคครับตอนนี้ พวกเราก็ได้มาถึง จุดหมายปลายทางก็คือ สะพาน ข้ามทางรถไฟ รถไฟลอยฟ้าเดี๋ยวพาไปเดินดูข้างบนนู่นนะ ต้องจะเพิ่มขอเพิ่มพลังก่อนตอนนี้
หิวมากครับ
<laughs> ลงกี่รอบ
เอ่อประมาณสี่สิบแปดรอบ เลยก็ได้ดูพระอาทิตย์เลยครับ
โอ้ มาไม่ทันพระอาทิตย์ตกเพราะว่า น้องจาพาหลงนะฮะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ไม่
เราไม่ได้พาหลงเราแค่ไปอีกที่หนึ่ง
ไม่ได้มา อ๋อเออใช่เราไปอีกที่หนึ่งไง
เราไปอีกที่หนึ่งอะเกาะอีกที่นั้นคนก็เยอะนะ
ใช่ไหม
อืม
ก็เลยไม่ทันพระอาทิตย์ตกที่นี่แต่ก็แสงใช่ไหมก็ยังพอมีอยู่ <laughs> โอเคเดี๋ยว รอลูกชิ้นก็จะเสร็จแล้ว เป็นไงครับขายดีไหมครับ
อืม
Okay.
คนคนเยอะไหมช่วงเนี้ยที่เนี้ย
เยอะเสาร์อาทิตย์
อ๋อเสาร์อาทิตย์เยอะเนาะ
มันเป็นวันหยุดเขาไง
เออเป็นวันหยุดนะคนก็มาเที่ยวกัน เฮ้ยแต่วันแต่วันวันนั้นที่มามันไม่เยอะขนาดนี้นี่ว่าวันนี้มันถือว่าเยอะอยู่นะขนาดมืดแล้วยังแบบ นี่อะไร
ขับเวสป้า
เป็นปลาขาแรง โอเคเดี๋ยว เราไป ดูข้างบนกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแบตเปลี่ยนเมมก่อนนะว่าไอตัว GoPro เก้ามันเต็มมันมันเต็มเดี๋ยวเปลี่ยน มัน โอเคแป๊บนึง โอเคครับผมก็ตอนนี้ เราได้มา ถึงที่ จุดหมายของเราแล้วตั้งแต่เราตั้งใจ ตั้งเป้าว่ามันจะมาที่นี่แต่เราไป อีกที่หนึ่งเสย เดี๋ยวจะพาไป เดินให้มันสุดสุดนู่นเลยไหมจ๊ะ เอาเอาสุดโค้งเลยป่ะ
เอาเอาโค้งนึงพอ เอาโค้งนึงพอ
<laughs> โอเคเดี๋ยวก็ ไปเดี๋ยวอ๋อก็ถ่ายรูป
ให้ให้เขาถ่ายนะ
โอเคครับก็มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เฮ้ยอย่างเงี้ยแสงได้ว่ะ เห็นไหม เนี่ยเราแสงมันอยู่ฝั่งโน้นไง
ก็นี่เราก็ต้องไปนั่งตรงนู้น
อืม เราเดินถ่ายย้อนแสงไง เดี๋ยวเดินข้างล่าง โอเคเดี๋ยวเพราะว่ามัน ตรงนี้มันจะเป็นแบบจุดมหาชนนะฮะคือ มามันต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ ถ้ามาแล้วไม่ได้ถ่ายตรงนี้แสดงว่า แสดงว่ามาไม่ถึง เดี๋ยวเดี๋ยวพาเดิน กลาง กลางทางรถไฟ <laughs> โหคนก็ ไปตรงนู้นเยอะเหมือนกันเนาะ
อืม
เนี่ยครับวิวโอ้เดี๋ยว นะ ให้ดูครับก็ประมาณนี้
เรานั่งฝั่งนี้ดีกว่า
อันนี้อันนี้มันจะเป็น
เราจะได้ถ่ายรูปได้พี่เมย์
มันเป็นเขื่อนป่าสักนะฮะมันมันจะเป็นท้ายเขื่อนนะเนาะ
อันนี้ท้ายเขื่อน
อันนี้ท้ายเขื่อน นะครับบรรยากาศ ช่วงนี้ก็ มันมืดแล้ว โพลเพลมากตอนนี้ แต่ก็ยังมีคนอยู่
คนคนยังเยอะอยู่
ข้างล่าง
ข้างล่างอะเต็มเลย
ไปเดี๋ยวเราไปนั่งตรงไหนดี
โค้งโค้งนั้นดีกว่า
โค้ง
เพราะเราจะได้ถ่ายรูปกับเสาไฟด้วย
เอาเอาใจกลางโค้งเนาะ ใจกลางโค้งไหม
ตรงนู้นเหรอ ตรงนั้นได้
เออที่คนที่ก็นั่งเยอะ
นะเราจะไปนั่งกับคนเยอะๆทำไมเนี่ย
ๆ <laughs> ไม่ใช่ตรงใจกลางโค้งไง นี่อุปกรณ์
ทำไม เรียกเฉย
ก็เขากำลังเดินทางกลับกันครับพวกเราเพิ่งมา ก็เขาเดินทางกลับแล้วแต่เราพวกเราเพิ่งเพิ่งมา
เราจะไม่เน้นแสงแดดเยอะนะ
อ๋อ
เดี๋ยวผิวเราจะไหม้
คือ มันจะไม่
มันจะไหม้
<laughs> ก็
ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้วแสงเสริงก็ไม่เหลือ
ไม่รู้ คือตอนนี้หิวข้าว <laughs> หิวข้าว
หิวมากครับ
หิวเฮ้ยเอาเซ็นเซอร์ด้วย
เสบียง
<laughs> มีอะไรนะลูกชิ้น
ลูกชิ้นลูกชิ้น
ที่ซื้อมาเมื่อกี้เดี๋ยวจะไปหาที่นั่งกินนะ แล้วก็สัก แป๊บหนึ่ง สูดอากาศให้เต็มปอดนี่บรรยากาศ ก็คือมันเป็นนี่ครับ
อุ้ยมีมีเรือเรือ
โอ้
เรือหาปลา
ใช่พี่ไปนั่งอยู่ตรงนู้นแหละตอนนั่งอยู่ข้างล่างอ่ะ
อืม
ครั้งที่มาตอนตอนตอนนั้น โอ้โห
พริก
ข้อเท้าพลิก
เนื้อ
โอ้ ข้อเท้าพลิกเสย
ถึงพยายามเดินไง
ก็เนี่ยแหละครับเป็นจุดที่ คนมาต้องถ่ายรูปตรงนี้เพราะว่ามันตรงโค้งพอดีแล้วมันจะสวยมาก เดี๋ยวเราก็จะเดิน ไปข้างล่างดีกว่า นะ <laughs> ไปข้างล่าง
เขาจะเอาขึ้นไหวไหมล่ะ
นะฮะ
หนูเนี่ยเขาจะเอาขึ้นไหว
เดี๋ยวให้เขา โอเค เดี๋ยวเดินลงล่างดีกว่าครับเพราะว่า ข้างบนก็ เขาถ่ายรูปกัน ครับว่าไงครับครับผม <laughs> สวัสดีครับ โอเค ไปเดี๋ยวไปหา ที่นั่งเอาถ่ายรูปแบบ แจ่มๆแต่ว่าตอนนี้แสงไม่มีแล้ว ก็ต้อง ก็ต้องทำใจเพราะว่าเรา มาช้าเองหลงเองใครพาหลงวะดูสิ
ไม่หลงค่ะ เราแค่ไปทีเซอร์อีกที่หนึ่งเฉยๆหรอก
อ๋อโอเคเดี๋ยวนะคือที่ตรงนั้นน่ะ ผมก็ยังไม่ได้ไปไง เออน้องเขาคงกะแบบเฮ้ยไปตรงนั้นดีกว่านี่
แต่แต่หนูไปสองรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมตรงนี้ดีกว่าพอมั้ง
พอแล้วเนี่ย
นั่งฝั่งโน้น
น่าฟัง
โอเค มา ก็ประมาณนี้
เก้าเก้าถือว่าเป็นเลขดี
โอเคครับเสาที่เก้า สวยเลยตรงนี้ โอ้ย
โอ้ยลมดีมาก้
โอ ยสุดยอด โอเคครับก็ตอนนี้ แสงหมดแล้ว ก็ ภารกิจวันนี้ลุล่วงไปด้วยดี เหนื่อย <laughs> ก็โอเคครับผมก็ทริปเที่ยวเอ่อ
ทริปเที่ยวแบบใกล้บ้านใกล้บ้าน
ไกลบ้าน <laughs> ทริปเที่ยว สะพานข้าม เฮ้ยสะพานรถไฟ อ่าข้ามแม่น้ำป่าสักนะครับวันนี้ก็วิ่งตะลอนกันอยู่สองจุด ก็กว่าจะได้ มาถึงนี่ก็หลงไปหลายรอบ วันนี้ก็มีน้องจานะฮะมา มืดมากเลย เถาเข้ามาให้อีก
มองเห็นหนู มองเห็นหนูหรือเปล่า
เห็นไหม <laughs> โอเคมีน้องจามา
เห็นแบบลาง
มาร่วมเอ่อชะตากรรมด้วยครับผมที่ ที่หลงไปหลายรอบก็เนี่ยครับ
ๆเฮ้ย
<laughs> โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าก็ ก็ติดตามชมว่าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันอีกเนาะ ก็ประมาณสไตล์นี้แหละไม่ไปคนเดียวก็เดี๋ยวหาเพื่อนไปคนสองคนอะไรประมาณนี้ โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะเม้งซัง ร้อยซิ่ง Channel นะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนเพราะว่าแสบตาไฟ <laughs> สปอตไลท์ โอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า เอาแล้วเอาแล้ว งานงานเข้าเลย
เปิดฝานี่ก็ได้
หืม ได้ไหม
จะเปิดฝามันอ่ะ
หืม
มันต้องดึงออกก่อนเนี่ย
นะอ่ะถือดิ
เนี่ย
ยังไง
เนี่ยมันจะมีตัวเอาออกมันจะเป็นรูดึงรูเข้าไปเฉยๆ
ดึงออกเลยใช่ไหม
เออ ต้องกดลงเลย เออ
โอเคครับผม
ไปรถมันซ่าเลยว่ะ
ฮะ หัวเทียน
ลองดูหัวเทียนมันมันร้อนเลย เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง
นอน
อ๋อแต่มันคือออกยาก
ไหน
เฉยร้อน ไปดิ เออเหอะ
ทำไม
แห้งแกลกเลย มันแห้งอะตรงนี้
อ๋อมีรถมีรถมา
อ๋อ
รถรถมันดับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นกับหัวเทียนหรือเปล่า
อ๋อที่มันเห็นมันมืดผมไปวนรถกลับมา
อ๋อโอเคขอบขอบคุณครับพี่
ถ้าไม่งั้นจะเอาขึ้นไปที่แสงไฟ
เออ
จ้าๆหรือไปสี่แยกนี่คอมก็ได้ เอาอย่างนั้นไหม
จะ
จะดูก่อน
ก็เดี๋ยวดูก่อนพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงจะถีบผมก็เดี๋ยวก็เอารถถีบไปก็ได้
อ๋อ
โอเคครับพี่
วันนี้ผมไปวนรถกลับมา
อ๋อเหรอคุณผมครับพี่โอ้โห เพิ่งพอจากไอ้ลงมาเมื่อกี้ไงน้องก็บอกว่ารถดับผมก็ว่าอยู่แบบ
ใช่ค่ะ
อยู่ๆมันวูบไง
มันวูบไปเฉย
มันยุบไปวูบไปเฉยเลยไง
ก็เลยงงว่ามันเป็นอะไร
พอดีตรงนี้มันมืดด้วยไง
ใช่
มันมืดด้วยมันมืดด้วย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูแป๊บหนึ่งพี่เดี๋ยวแกพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวผมยังไงเดี๋ยวผมเอาถีบรถไปก็ได้
ครับผมครับผม
ขอบคุณครับพี่ <laughs> โอเคไม่เป็นไรพี่ ได้อยู่ได้อยู่ ขอบคุณครับพี่ เอา
ไฟมา
ดีดเลย
อืม
ช็อตเดี๋ยวมันจับอันนี้เป็นเหล็กไง มันจะ
ไม่หนูใช้ถุงมือแล้ว
เออมันไฟมันก็ไอ้นั้นอยู่ ลองเสียบไหมดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แม็กแม่
ฮะ
ไฟมันออกไหม อันนี้
ตัด
แม่นี่ มันจะได้รู้ว่าไฟมันมาไหม มีไฟไหม
มา
เอาเสียบเดี๋ยวเอาหัวเทียนออกก่อน หัวเทียนออก อืมออก
โอเค
ลองก่อน
โอเค very good วู้ฮู้ ว้าว <laughs> โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวก็ต้อง บอกลา น้องจาก่อน โอเคถึงแล้ว เดี๋ยวเจอกัน
ได้ครับผม
แยกไปนู่นเลย
โอเค
เดี๋ยวทริปหน้าว่ากันใหม่ <laughs> โอเคขอบใจมาก
ครับผม
ไปละ โอเคครับก็ แยกย้ายกันน้องจาเรียบร้อย น้องจาก็ เข้าไปในตัวอำเภอนะผมก็จะวิ่งตรงไปอีกประมาณห้ากิโลถึงบ้านนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะฮะเม้งซังร้อยซิ่ง Channel นะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนเพราะว่า เหนื่อยวันนี้เหนื่อยแล้วก็ แต่ก็สนุกครับมัน <laughs> โอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า